มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เพื่อนบ้านทำธุรกิจติดตั้งเน็ต จอดรถขวาง ยี่สิบ คัน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่โลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นแล้วก็ให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก หลังมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเหตุการณ์ ที่มีกลุ่มชายหญิงจำนวนหนึ่งกำลังยืนโต้เถียงกันที่หน้าบ้านหลังหนึ่งนะคะ ภายในหมู่บ้านเดอะนิดกาญจนาทรัพย์ ตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาค่ะ พร้อมกับเล่าเหตุการณ์นะคะว่าผู้หญิงคนหนึ่งได้มาต่อว่าตนเองในบ้านหลังดังกล่าว หลังไม่พอใจที่คนในบ้านไปตักเตือนที่นำรถของบริษัทของตัวเองนั้น ที่เป็นตัวแทนของเครือข่ายรับติดตั้งอินเทอร์เน็ตมาจอดขวางเรียงรายเส้นทางในหมู่บ้าน ทำให้รถเข้าออกลำบากจอดเรียงรายไม่เว้นแม้แต่ทางโค้ง และด้วยถนนที่คับแคบอาจทำให้เกิดอันตรายได้มีทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ อยากจะให้ขับรถสุภาพหน่อย โดยพฤติกรรมของพนักงานขับรถนะคะ ได้ออกตัวแรงส่งเสียงดัง เดือดร้อนรำคาญ จนคนตกใจค่ะ ซึ่งจากคลิปจะเห็นได้ว่าหญิงที่อ้างตัวเป็นเจ้าของบริษัทนำรถมาจอดพูดยืนยันว่าทำได้ เพราะว่าติดต่อส่วนกลางแล้วเขาให้จอด พร้อมกับโต้เถียงลักษณะ ก็ทำไมอ่ะ มีรถเยอะ รวยอ่ะ มีรถเยอะ ทำมาหากิน รวยมาก ทั้งนี้หลังจากโลกออนไลน์นะคะ ได้รับชมคลิปดังกล่าว ต่างก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ และขอให้เอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ ล่าสุดนะคะ นางสมใจทิทองอายุ สี่สิบเจ็ด ปีเจ้าของบ้าน ที่ได้รับความเดือดร้อน ได้เปิดใจว่าก่อนเกิดเหตุในคลิปนั้น สามีของตนเคยไปบอกพนักงานของบริษัทดังกล่าวถึงพฤติกรรมที่ใช้ความเร็วในการขับรถ โดยสามีได้เคาะกระจกรถตักเตือนและขอร้องให้ขับช้าๆ แต่อีกฝ่ายไม่พอใจก็ได้ไปฟ้องหญิงในคลิปที่ระบุว่าเป็นเจ้าของบริษัท พาพวกลูกน้องเข้ามาต่อว่าถึงที่บ้านด้วยวาจาที่ไม่ดี บอกก็แค่เรื่องจอดรถมีปัญหาอะไรนักหนา และจะแจ้งความสามีที่ไปเคาะกระจกรถพนักงาน ทำให้กระจกเกิดแตกร้าว พร้อมกับแจ้งเทศกิจให้มาจัดการค่ะ ซึ่งขณะนั้นเองตอนนั้นสามีไม่อยู่บ้านออกไปทำงาน มีลูกสาวแล้วก็ตนเองแล้วก็มีแม่อยู่ภายในบ้านสามคนเท่านั้น หลังจากที่มีเสียงทะเลาะกันก็ได้ถูกกลั่นแกล้งนะคะ โดยในวันถัดมาตนเองมีอาชีพขายหมูปิ้ง ก็ออกไปขายปกติ แต่กลับถูกอีกฝ่าย เอาป้ายไวนิลที่เขียนว่า ข้าวเหนียวหมูปิ้งทานฟรี พร้อมยกหมูปิ้งออกมาตะโกนบอกลูกค้าบริเวณหน้าหมู่บ้านให้มาทานฟรีๆ เพื่อไม่ให้ลูกค้ามาอุดหนุนซื้อหมูย่างของตนเอง ทำให้ตนต้องหยุดขาย รู้สึกตกใจมากทำอะไรไม่ถูก พยายามพูดด้วยเหตุผล ให้เห็นใจความเดือดร้อนของเราบ้าง แต่เขาไม่ยอมรับฟังอะไร ขณะทางด้านนายอนันต์สามีของผู้เสียหายเปิดเผยนะคะว่าปัญหาดังกล่าว เกิดมาหลายครั้งแล้วมีการขอร้องไปแล้วหลายครั้ง โดยให้เหตุผลว่าเวลาพนักงานนำรถมาจอดในหมู่บ้าน โดยเฉพาะทางโค้งทำให้การเลี้ยวเข้าบ้านมันลำบาก ขอให้ขยับไปจอดจุดอื่นได้หรือไม่ จะได้ไม่มีปัญหากัน แต่กลับกลายเป็นว่าหญิงคนดังกล่าว พูดจาไม่ดีอวดรวยดูถูกตนเอง บอกว่าจะจอดตรงนี้ มันจะไปหนักหัวใคร พอหนักๆเข้าเริ่มมีพฤติกรรมที่ขับรถเร็วในหมู่บ้าน ออกรถเสียงดัง บางครั้งก็มีรถเก๋งขับรถมาวนหน้าบ้านของตนเอง ทำให้คนภายในบ้านเกิดอาการกลัว เข้าไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คอหงส์อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แล้วก็สปก.เพื่อความปลอดภัยของตนเอง แล้วก็มีการนำสีมาทาตรงบริเวณทางโค้งเป็นขาวแดง แต่ก็ยังฝ่าฝืน จนทำป้ายไวนิลมาแขวนเอาไว้ว่าห้ามจอด ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ